ภาพกันเลยค่ะ สามอารีตัวแม่ของวงการบันเทิงทั้งน้ำหวานเหมยโรมี่ออกจากจอนะคะมารวมตัวกันอย่างชื่นมื่นเมื่อคืนนี้ค่ะ เพื่อเลี้ยงฉลองสองวาระงานแรกนี่ก็คือการปิดกล้องนะคะ เสร็จการถ่ายทำละครแบบแซ่บๆ เรื่อง RabumDuangDao และงานที่สองก็เป็นความสำเร็จที่ได้รับสดๆร้อนๆนะคะ เพราะว่าทันทีที่ละครออกอากาศแค่ฉากเดียวนะคะทั้งเพื่อนๆพี่ๆในวงการที่รู้ลึกรู้จริงก็ต่างบีบีแอนกริ้งกร้างมาเอ่ยปากกันชมอย่างเกรียวกราวเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าตัวร้ายอย่างน้ำหวานเนี่ยนะคะแจ้งเกิดได้ในคืนเดียว ในขณะที่นางเอก Lydia ที่มาเล่นละครเรื่องแรกนะคะ ก็ตีบทแม่ค้าขายกล้วยแขกแตกทะลุกระทะเลยทีเดียวนะคะ เป็นความสำเร็จที่รวดเร็วที่สุดทำเอาสาว Ploy Chermarn นางเอก Lydia และ Aerin ออยธนา พี่อู๋ธนากร พี่แจ็คเกลิกก็ happy กันสุดๆ ในขณะที่นักแสดงที่เตรียมตัวกันมาโผล่ในฉากต่อๆไปอย่างหนุ่มเปรม แล้วก็วุฒิก็ไม่ยอมให้แฟนๆพลาดเด็ดขาดขอบอกว่ามันแล้วก็แซ่บมากๆค่ะ
ออกมาดูดีมากหายเหนื่อยหายเหนื่อยค่ะ ก็หวังว่าทุกคนคงชอบ เพราะว่าหลายคนก็แบบ Twitter มาบอกว่าเออเนี่ยละครน่าดูมากๆเลยนะจะติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลายคนให้ความสนใจกับละครเรื่องนี้มาก
ก็ก็รู้สึก ก็ก็สนุกดีค่ะที่ผ่านมาถ่ายทำมาก็มันเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วพอได้เห็นผลงานออกมามันก็หายเหนื่อยอะค่ะ ก็ พูดชัดกว่าที่คิดไว้
ต้องบอกคำเดียวว่าสุดยอดเกินคาดครับ
ก็จะแบบแบบ fake ๆอะนะคะก็คือเขาเขาเป็นคนเลวจริงๆ แล้วก็เขาก็มีปัญหาทางจิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวคอยติดตามดูรับรองว่าสนุกแน่นอน
ค่ะก็เป็นละครเรื่องแรกของเดียนะคะ รับรองว่าได้เห็นเดียในบทบาทที่ไม่เคยเห็นมาก่อนแน่นอนค่ะ
ดูแค่วันพุธกับพฤหัสก็พอครับ ดูน้อยๆแต่ว่าดูนานๆนะครับ
เรื่องนี้คือพูดตรงๆคือเล่นตัว character โรมี่เนี่ยมันค่อนข้างใกล้กับหลาย ๆ อย่างที่อารู้สึกด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ได้เล่นในสายความอารมณ์ของตัวเองไปด้วยใน character ตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เต็มที่ค่ะแล้วก็ภูมิใจมากด้วยค่ะ
ครับผมก็ดีใจนะครับที่ละครเนี่ยได้ on air แล้วนะครับ แต่มันยังไม่มีผมครับ <laughs> มันยังไม่มีผมจนกว่าประมาณตอนที่สามอะครับผมเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูกันนะครับ
ต้องรอดู ต้องติดตามชมตอนที่สองสามสามจนสามสี่ห้าจนจบเลยนะคะรับรองว่าแซ่บแซ่บสุดๆเป็นละครแห่งปีแน่ๆ
เอาละค่ะวันนี้นะคะขอบคุณชุดพิธีกรจากเวิร์กช็อป ซี พี เอส Sharp Paper Cut and the Pencil Sharpener ค่ะ
อืม ครับวันนี้นะครับก็ลากันไปแบบไม่มีคำขวัญดีๆนะฮะมีแต่ความหวังดีให้คุณผู้ชมทุกคนนะครับจอยอาร์ตแล้วก็ชามแล้วก็ทีมงานลากันไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ